เห็นใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าแต่งหน้าตามพี่โมเมแล้วแบบไม่หยือแล้วก็ไม่ drop เดี๋ยวจะมาลองดูว่าดีจริงไหม ไปเริ่มเริ่มเริ่ม ตัวแรกที่เราจะลงนะคะ ก็จะต้องเป็นบำรุงก่อนนี่ เราจะใช้เป็นมอยของเคโนตนะคะ ปึ๊บ ตัวนี้คือเราจะต้องทานะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้า ตัวที่สองนะคะ ก็จะลงเป็นกันแดดนี่เลยราชิสูตรสอง ปึ้ง ตัวนี้ใครหน้าแห้งให้ไปตามนะ เพราะว่าคือให้งานผิวที่สวยมากปึ๊บนี่ทุกคนดูเนื้อครีมเขาคนเป็นสิวก็ใช้ได้นะ ไม่อุดตันด้วยปัดเลยครับ แล้วดูสิทุกคนพอปัดแล้วเขาให้งานผิวที่สวยมาก มีความรู้สึกว่าแบบผิวมัน bright ขึ้นมาในหนึ่งระดับด้วยทุกคน ตัวที่3นะคะเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นบนหน้า คือเราจะต้องลงให้แบบบางๆ แบบบางที่สุดนี่เราก็จะเลือกใช้เป็นแป้งพรนะคะ วันนี้ ลงไปในฝานิดเดียว ปึ้ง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 แค่นี้พอ แล้วเราก็จะเอาแปรงใหญ่นะคะ